Resident Evil 6.
สวัสดีครับ ผมคือโชคดี 19 และวันนี้เราก็อยู่กันในเกมของ Resident Evil ภาค 6 กันอีกแล้วนะฮะ วันนี้เราก็จะมาต่อ chapter ที่ 5 กันเลยนะฮะ วันนี้เราก็รับบทเป็น helena นั่นเองนะฮะ โอเค งั้นไปเริ่มเกมกันเลย โอเค ตอนนี้เราก็
Leon! Are you alright?
โอ้โห
Yeah.
คริส
Things just got bad.
ตอนนี้ เราอยู่ในเมือง
Real bad.
โอ้โห แม่งโคตรจะวุ่นวายเลย ตายเถอะ เกิดอะไรขึ้น เฮ้ย ซอมบี้มาอ๋อ ซอมบี้มัน โอ้โห ซอมบี้นี่แบบว่า บ้าเอ้ย
Chris, listen to me.
โอ้โห
I need you to rescue two hostages from an underwater oil field.
ตอนนี้ทุกคนในเมืองกลายเป็นซอมบี้เกือบ
Agent Sherry Birkin and Jake Mueller.
ประมาณ
It's Albert Wesker's son.
80% แล้วนะครับ แม่อีกนิดเดียวก็จะกลายเป็น
Wesker?
100% แล้ว
He's got antibodies for the C virus.
ถ้าไม่ นับ เราด้วยนะ ก็จะประมาณ 99.99%
I got it.
ที่เป็นซอมบี้กันในเมืองนี้
On my way.
โอเค
Good, thanks. Leon, wait. There's something I need to tell you.
ไปเพื่อน
Ada Wong is dead.
อ๋อ เอดาวองเป็นคนอยู่เบื้องหลังของแผนการนี้นะฮะ คริสบอกแบบนี้
Copy.
leon ถึงกับไปบอก เป็นกันเลยทีเดียว
Sherry and Jake need you. Don't let them down.
นะฮะ ถึง leon จะไปไม่เป็นแต่เรา ก็
Are you okay?
จะพา leon ไปนะฮะ โอเค <laughs> ตามนั้นแหละ ไป
Let's just find the survivors and get the hell out of here.
เพื่อน โอเค งั้นเรามา เริ่มกันเลย
Echo to HQ, can you read me?
เริ่มต้นมา ก็
HQ to Echo, report.
วุ่นวายกันเลยนะฮะ โอ้โห มีทหารด้วย
Hey!
เต็มไปหมด
What the hell are you guys doing over there?
โอ้ ดูควันนั้นสิ
We need to evacuate! Come on!
ควันนั้นคือควันที่ทำให้ทุก คนกลายเป็นซอมบี้นะ
We detected traces of the C virus in the gas.
ครับ แหม เฮ้ย ดูดิ
We're moving in to search for surviving evacuees.
โอ้โหควันนี่แบบ ท่วมตึกเลยอะ
Wait!
ถ้าเราสูดอากาศหายใจเข้าไปเราต้องติดเชื้อแน่นอนเลย
We want to help.
ไม่มีหน้ากากให้ใส่หน่อยเหรอเพื่อน โอ้โห ทหาร เฮ้ย ควันมันมาแต่ไหน
Come on.
เราจะเข้าไปในควันนั้นไม่ได้นะฮะ คิดว่าเข้าไปมันไม่น่าได้อะ ไปทางไหนอะ leon ไปทางนี้ใช่ไหมโอเค
Don't go near the gas.
leon ไม่บอกทางนะฮะ อ๋อ ทหารคนนี้จะเป็นคนนำทางเราไปนั่นเองนะฮะ เราก็ตามทหารกันไปเลย
Taking a detour to the quad tower.
leon ขอมือหน่อยเพื่อน ลูกถีบสวยนะฮะ โอ้โห ควันแม่งมาเต็มเลยอะ เราต้องเข้าไป โอ้โห leon ยืนเท่อยู่ โอ้โห เฮ้ย เอาโดนควัน โดนควัน โอ้โห ตายกันเลยนะฮะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เฮ้ยตายเลยเหรอ เอาจริงดิโอ้โห
Over here!
เฮ้ยเราต้องรีบไปแล้วเราต้องรีบไปแล้วโอ้ยเร็ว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 ทำไมไม่วิ่งวะเออทันพอดีนะฮะ
You okay?
เป็นฉากที่เสี่ยงตายมากพอควร
All I can see is a shitstorm.
ตอนนี้ภารกิจเราคือ
And I don't think that's the half of it.
เราต้องเปลี่ยน เสื้อ
We're on our way back to the quad tower to check on the evacuees.
ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ใช่ไหม
Got a vehicle out back if you want to hitch a ride.
ไม่ใช่เปลี่ยนเสื้อใช่ไหมโอ้โหเฮิร์บสีแดงนะฮะแล้วก็โอ้แจ๋ว
All I can see is a shitstorm. I don't think that's the half of it.
เราต้องรีบ ไปนะฮะ
We're on our way back to the quad tower to check on the evacuees. We got a vehicle out back if you want to hitch a ride.
เราต้องรีบไปเราต้องรีบไปเราต้องรีบไปเพื่อน เราต้องรีบไป เอาเฮ้ยเดี๋ยวนะ ขวดมาแล้วขวดมาแล้วบ้าเอ้ย บ้าเอ้ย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  มันให้เราทำอะไรอ่ะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราต้องรีบไปโอ้ยไม่ใช่เวลาที่จะมาต่อสู้นะครับ
Hold on. I'll get it open.
ตอนนี้ เราต้องรีบไป ข้างล่างโดนกินกันหมดแล้ว โอ้เพื่อน โอ้เพื่อนเอ้ย leon ไม่รีบมาละเฮ้ยก็ตายหรอกเดี๋ยวก็ตายหรอก เดี๋ยวก็โดนควันพิษ ฆ่าชีวิตหรอกรีบมาเถอะ โอ้อย่า come on เลยเราต้องรีบไปแล้ว leon เอ้ย มาบอก come on แต่ว่า ข้างหน้าไม่มีศัตรูนะฮะ
Where's our ride?
มีแต่เพื่อน โอเคตอนนี้เราก็ โอ้ย โอ้แม่งเอ้ย แม่งเอ้ยแม่งเอ้ย ช่วยเพื่อนดิ ตายซะ ตาย เฮ้ยเฮ้ยไอ้บอดี้มันเป็นซอมบี้เหรอนึกว่าเป็นคนโอ้โห ยิงกันไส้ทะลุทะลวงกันเลยทีเดียวเชียว เฮ้ยไอ้ซอมบี้ผีบ้าตายหรือยังตายแล้ว เฮ้ยแม่งมากัน เพียบเลยนะ เตะตัดขา มากระทืบลง ตอนนี้เราต้อง มันให้เราทำอะไรมันให้เราทำอะไร มันให้เราทำอะไร ตอนนี้ยังงงๆอยู่นะฮะ มันให้เราทำอะไรเนี่ยเอ้ายังไปไม่ได้นะฮะ โอ้มากันเพียบเลย มากันแบบอื้อซ่า โอ้โหอื้อซ่ามาแบบ โคตรเยอะ เฮ้ยเดี๋ยวมันจับเรากดได้ไงวะใจเย็นๆนะเพื่อนใจเย็นนะเพื่อนเฮ้ยไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว target ขึ้นแล้วเราต้องรีบไป ไม่ได้แล้ว leon ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วเราต้อง โอ้โห leon ไม่รีบมาล่ะ leon ไม่มาสักทีเลยเฮ้ยโอเคโอเคนั่นแหละเร็วๆต้องรีบไปแล้ว เราต้องรีบไปแล้วไม่นะเอา โอ้ย มีทหารพีชีพหนึ่งนายนะฮะ
Good luck.
โอ้โห good luck อะไรล่ะ เพื่อนตายเนี่ยนะ good luck
Hang on!
ไม่ เห็นจะโชคดีตรงไหนเลยนะฮะเพื่อนมาเสียชีวิตเอ้ยเพื่อนมา สละชีวิตให้แบบนี้โอ้โห
Where did all the ash come from?
โอ้ให้ตายเถอะถ้าไม่มีรถทหารเนี่ยถ้าไม่มีรถ
Probably from the missile.
คันนี้ เรามีโอกาสที่จะโดนไอ้ควันพวกนี้แล้วก็ ตายได้เลยนะฮะโอ้โห ดูทุกคนดิ กลายเป็นซอมบี้กันหมดแล้ว ซอมบี้ถือปืน เครื่องช่วยหายใจแม่งไม่ได้ช่วยอะไรเลยว่ะ ดูดิ โอ้โห ดูดิบรรยากาศรอบๆ ตายเถอะ อะไรวะเนี่ย นี่มันกระหนอะไรวะเนี่ย มันจะถึงวันสิ้นโลกแล้ว จริงๆเหรอ ไม่นะ โอ้โห กิฟเวให้ทาง เขาบอกว่าให้ทางไอ้พวกซอมบี้พวกนี้ เดี๋ยวลงไปยิงแม่งเลย
I got it! I got it!
โอ้โห แม่ง ดีนะรถคันนี้มัน ทนทานต่อไอ้ พวกซอมบี้ได้นะฮะ ไม่งั้นเราคง โดนซอมบี้มันเอาลงไป ลากลงไปแดกนะฮะ โอ้โห โทษที่ใช้คำหยาบนะฮะ แหมพอดีอินไปหน่อย โอ้โห ดูดิ ถึงวันสิ้นโลกจริงๆแล้วอ่ะ แม่งเอ้ย ถ้าเป็นเรื่องจริงนี่น้ำตาจะไหลนะฮะ คือแบบทุกคนตายหมด เหลือแค่เรา เราก็ไม่รู้จะทำยังไงนะฮะ ถ้าเป็นเรื่องจริง คงจะสิ้นหวังกันมาก โอเค โอ้โห ดูดิ ไม่ว่าจะผู้ชาย ผู้หญิง เด็กน้อย ผู้ใหญ่ คนแก่ คือแบบ ติดเชื้อกันหมดเลยอ่ะ
This is as far as I can get you.
ดูควันดิ แม่
The tower's right up ahead. You two keep going.
ควันยาพิษนะฮะ
I'm gonna head back and try to find what's left of my team.
ที่ทำให้ เรากลายร่างเป็น ซอมบี้ได้
Thank you.
โอเค ใครเป็นคน ก่อเรื่องนี้วะ
Be careful, all right?
ไม่น่าเกลียดวะ ทำให้ทุกคนแบบเป็นซอมบี้อะฮะ
Echo team, come in. Is anyone there?
ไปทางไหนวะ เดี๋ยว เราต้องไปทางนี้ใช่ไหม โอเค leon cover หน่อยเพื่อน ไป จะมา แล้วทหารคนนั้นล่ะ เอาเขาไปด้วยไหมเนี่ย เอ้า อะไรวะ เฮ้ย ไปกันสองคน แต่ไอ้ทหารคนเมื่อกี้ ไม่เอามันไปด้วยอ่ะ อะไรวะ เอ้า ระดับ professional เขาหลบกันนะฮะ หลบกันแบบดิจิตอลกันเลย แล้วก็ต้องมาโอ้โห โอ้โห บอกได้คำเดียวว่า จุก นะฮะ จุกเสียด เล็กน้อยถึงปานกลาง จนแทบกระอักเลือด และตอนนี้ทุกอย่างโกลาหลมาก ทุกคนต่อสู้กัน ซอมบี้ จะกิน เนื้อสดของมนุษย์ แล้วก็ โอ้โห ตายเถอะ เราสลบยังไม่ได้สติเลย <laughs> ต้องให้ไอ้ leon มันช่วยนะ โอ้ยตายสิ
Come on.
ไม่รู้ว่าตอนนี้ผมจะได้บังคับ leon หรือว่าได้บังคับ helena นะ เราต้องไปลุ้นกัน โอ้โห ดูดิ ซอมบี้มันฝ่ามาหาเราได้แล้ว ไม่นะ ใครวะ คนนี้ช่วยเราหรือว่า จะมายิงเราอ๋อเอดา ถ้าเป็นเอดานี่น่าจะ เอดานี่น่าจะช่วยเรานะฮะถ้าเป็นเอดา โอ้โห เดี๋ยวนะ มันได้ไปทางไหนเนี่ยเราต้องรีบไป ไม่ใช่มายิงแบบนี้ ไปก่อนเพื่อนไปก่อนเราไป
Leon! Leon, can you hear me?
ลีออนมาทางนี้
Are you all right?
leon
I'll live,
leon ไม่ใช่เวลามาสู้นะ
but I've got a feeling things are about to get worse.
เพื่อน เราต้อง เก็บลูกกระสุนไว้สู้กับซิมอนสิ ใช่ไหมวะซิมอนตายหรือยังวะเดี๋ยวนะ
Don't hold back.
<laughs> รู้สึกว่าซิมอนนี่จะเป็น boss ใหญ่นะ มันไม่น่าตายหรอกเดี๋ยวมันก็โผล่มา ใช่ไหม เออ ผมคิดว่านะโอ้ ไปส่องดูอะไรเขาล่ะ leon ตามมาแล้ว เราต้องรีบไปนะฮะ เฮ้ย เอาอะไรวะ อะไรวะส้นเท้าส้นเท้า แล้วก็ มีให้ยิงนะ มีให้ยิงแล้วก็ยิงไป นี่หมากระทืบลงเฮ้ยกระทืบลงไม่เข้าเมื่อกี้ <laughs> กระทืบโดนเกาะ ยิงไม่เข้าเอ้ยกระทืบไม่เข้านะฮะ เฮ้ยมี herb ด้วย ก็อยากได้ว่ะ แต่ว่าของเต็มหมดเลย เนี่ยได้แล้วได้แล้ว โอเค งั้นเราก็เก็บของได้แล้วสินะ จัดไป สวยนะฮะ ไปเลยไปแบบไม่ต้องรีรออะไรเฮ้ยย่อเอ้าอะไรวะกดผิดบ้าบอ เฮ้ยจับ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 โอ้โหโอ้โหโอ้โห แม่งมากันแบบเพียบนะฮะ โอ้โหงานนี้ท่าทางจะไม่หมูซะแล้ว เอ้ยเอ้ยเอ้ย งานนี้ท่าทางจะไม่หมูซะแล้วนะฮะโอ้โหไอหมอนี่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 หมอนี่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 เอ้ยโอ้โหแม่งมากันเพียบเลย leon โอ้จะมาบล็อกทางเราเพื่ออะไรวะเนี่ย โอ้โห มีระเบิดหรือเปล่าเอาน้อยหนาไปกินหน่อยสิ นะฮะ เฮ้ยลูกกระสุนเราแบบโอ้โห เกลี้ยงเลยอะ เฮ้ยเอ้ยเอ้ยข้าเห็นนะเอ้ยข้าเห็นนะข้าเห็นนะว่าเองยังไม่ตายใช่ไหม มีอะไร drop หรือเปล่าไม่มีนะฮะ ไปกันต่อ โอเค พร้อมลุยแล้วเฮ้ย เฮ้ย โอ้ นี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้นเนี่ย Rider Kick อย่าขวางทางเว้ยอย่าขวางทางอย่าขวางทาง กระทืบจนตาย เป็นซอมบี้ที่
Move it!
I can't.
น่าขำขันสจริงนะฮะโดนเรากระทืบจนตายแม่ <laughs> โอเคข้างนอกดูท่าทางว่าจะ โอ้ อะไรวะเนี่ย นี่หรือนี่นั่นหรือคือเมืองหลวงของประเทศจีน ตายเถอะทุกคนกลายเป็นซอมบี้กันหมดแล้ว
Can we make it to the tower this way?
โอ้โห มีเครื่องบินเอ้ยมี
Yes, just keep moving in that direction.
ไอ้เครื่อง บินด้วย เครื่องบินต่อสู้อากาศยานนะฮะ ตอนนี้เราก็ ลุยแม่ง ลุยโลด ไม่กลัวอะไรแล้วเว้ย ไม่กลัวอะไรเว้ย มาถึงขณะนี้แล้ว เราต้องสู้อย่างเดียวนะฮะ เปิดทางนี้ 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 อย่ามาขวางทาง เตะนี่ เฮ้ย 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 leon มันเตะอะไรวะ เตะอะไรวะ เดี๋ยว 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 ใครเป็นมิตร ใครเป็นศัตรู ใครเป็นศัตรู ใครเป็นมิตร นี่เตะมั่วเลย นะฮะ นี่เตะมั่วเลย กระทืบมั่วเลย โอ้โห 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 แรง มันเปิดทางให้เรานี่หว่า ใช่ไหม ไอ้ เปิดทางแล้วก็ช่วยหลบทีนะครับผม โอ้โห ตอนนี้ stamina เราหมด stamina หมด มาหมดอะไรตอนนี้ เครื่องบิน เอา ไม่ดีแน่นอนเลยแบบนี้ ไม่ดีแน่นอนเลย เราต้องรีบไป เราต้องรีบไป โอ้โห ต้องกดย้ำๆแน่นอนเลย <laughs> ตอนนี้ต้องกดย้ำๆ แย่ แย่แล้ว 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 ตอนนี้ผมไม่ค่อยถนัดเลยอะ เอาตรงนั้นตอนเนี้ยเล่นโคตรยากเลย แต่ว่าตอนนี้เราขอวิ่งข้างหน้า leon leon <laughs> มาอยู่ข้างหลังนะเพื่อน เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> โอ้โห โคตรระทึก โคตรลุ้น จะรอดไหมวะ กูจะรอดไหม กูจะรอดไหม ซอมบี้อย่ามาขวางทาง ซอมบี้ไปดิ โอ้โห ไปดิพี่ โอ้โห รออะไรล่ะ ไปเลยเว้ย ไปแล้ว โดด เอา แม่งเอ้ย เอา ว่าแล้วไง leon สลัดมันทิ้งไปเพื่อน โอ้โห ท่าถีบ ไม่ถีบสวย